หนุ่มโสดคนต่อไปเป็นผู้ชายสายเขียว
หรือว่างูเขียว
หนุ่มโสดคนต่อไป
Gravity at its limit.
เขาจับมือเราแล้วเขามือเย็น แต่สายตาเนี่ยส่งว่าอย่าเพิ่งปิดนะครับแม่
อ่า อ๋อ
เออมันอ้อนวอนชีวิตไว้ก่อน
อ๋อเพราะว่าจับอ่ะถามว่าทำไมมือเย็น
ทำไมมือเย็น
อ่ะมันไปเย็นเป็นมือคุณเหรอครับ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดนาเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ชอบจังเลยซีซั่นนี้ผู้ชายดี มี energy ในการทำงานทุกเทปเลย ยังไม่เหนื่อยเลย
อ่าเพราะนี่เป็นซีซั่นที่สนุกที่สุดของเราเลยครับ Take Me Out Thailand คุณแม่ขอเลือกครับเอาละครับแม่ลูกคู่ใหม่อยู่กับเราครับนี่เลยครับน้องขิมและแม่แขครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม น้องขิมและแม่แขน่าจะได้เห็นเหตุการณ์มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับแม่แขวันนี้เตรียมตัวมายังไงครับ
ก็ พยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดค่ะ
โอเค แล้วคุณจะใช้อำนาจของคุณในความแม่ของคุณอย่างเต็มที่ถูกไหมครับ
<laughs> รายการแรกค่ะ ใช่ค่ะ
เยี่ยมไปเลยเอาละ หนุ่มโสดคนต่อไปนี่
จะถูกใจแม่ไหม
ผมว่าถูกใจแม่แน่นอนแต่ถูกใจลูกหรือเปล่าอันนี้ดูกันไปยาวๆแต่ spoil สั้นๆคนนี้เป็นผู้ชายสายเขียว
เหรอ อ่า
no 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 คุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินอย่างนั้นอ่าสายเขียวมันมีหลายแบบ
ฮะ อ๋อเหรอ
อ่ามันมีหลายแบบ
เอ้ย หรือว่างูเขียว
เข้างูเขียว
เท่างูเขียว
<laughs>
อะไรอ่ะ
อ่ะ ไม่ต้องคาดเดาเดี๋ยวเขาออกมาแล้วครับหนุ่มโสดคนต่อไป
Don't hide, you know. Soulless man, do you feel it? Love hurts more when you're in it, in it, yeah. Gravity at its limit, at its limit. Do you feel it? Like I lost the game that I couldn't play.
My memory card got erased. Well, I'm not plugged in anyway. Yeah, 'cause it's a maze every day. I hate it when you're like this. You never get excited. Did you get struck by lightning? Don't hide it, no. Don't hide it, no. Soulless man, do you feel it? Love hurts more when you're in it, in it, yeah. Gravity at its limit, at its limit. Do you feel it? Like
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นเหรอคะ
ใช่ครับ
ลองเต้น ถ้าเต้นจะช่วยได้
โอเค
จะตื่นเต้นกว่าเดิมนะครับ
เอ๊ะคุณลูกค้าครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับกี่ดื่มดีครับ
ค่ะ เออน้องเพิ่งมาใหม่ฮะ
เห็นน้อง เห็นน้องมาใหม่แล้วคุณลูกค้ารับกี่ดื่มครับ
อืมพี่ว่าเขายังใหม่อยู่ไม่รู้เอ็นเป็นไงเนาะ
ครับ เอ็นก็ประมาณประมาณเนี้ยครับ
ไม่ใช่งานบริการ entertain
อ๋อหนุ่มโสด ผมเชื่อว่าคุณรู้จัก Take Me Out Thailand มาอย่างดี แต่ซีซั่นนี้นั่นต่างออกไป
ใช่ครับ
มีทั้งสาวโสดและคุณแม่มาด้วย มันทำให้คุณรู้สึกยังไงอ่ะ
ตื่นเต้นครับ เมื่อกี้คุณแม่แล้วก็สาวโสดบอกว่ามือเย็นมาก
อ๋อ
อืมตื่นเต้นแหละ
ผมผมไม่ได้เขินสาวโสดนะครับผมเขินคุณแม่ครับ
นี่
อ่า โอเค
ไอตัวนี้เขาทั้งแม่อีกแล้วค่ะคุณคะ
<laughs> คุณพร้อมจะแนะนำตัวไหมฮะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมโอมี่วรดนัยสุภาพึ่งนะครับ วันนี้จะขอฝ่าด่านคุณแม่ไปพบรักแท้ได้ไหมครับ
โอมมี่
ครับผม
โอมมี่ชื่อที่พ่อแม่เรียกเลยป่ะโอมมี่
โอเค
โอมี่ครับ โอมี่ใช่ครับ
พ่อแม่เป็นคนแบบ
โอม
น่ารัก
เป็นคนปกติ
มี่
คนปกติ คนปกติ
อย่าให้รู้ว่า อย่าให้รู้ว่าเด็กๆชื่อไอ้จอร์ดไอ้เบิ้มนะฮะ โอเค
ไม่ไม่ไม่
ออกทีวี
ไปสืบดูได้
นึกว่าเปลี่ยนเอง
เป็นโอมมี่
ไปสืบดูได้เลยครับ ชื่อละมุดครับ
ละมุด <laughs> คุณจริงเหรอฮะ คุณเคยชื่อละมุดมาก่อนเหรอฮะ
หยอกหยอกหยอกครับนะ
หยอก
มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง
นะ นะก็ตาม
เราไม่ได้ข้อมูลอะไรทั้งนั้นเลย เอาละเพราะนั้น สาวๆถอยหลังไปฮะ เรื่องนี้มันเป็นการตัดสินใจของแม่เท่านั้น มองไปที่ผู้ชายคนนี้สิครับ ดูเสื้อผ้าหน้าผมดูชุดของเขา ดูบุคลิกภาพของเขา
ผมด้วยแสกกลางอะไรนะ
ดูผมแสกกลางของเขา
ตรงอะไรนะครับ
แสกอะไร
ดู <laughs> ผมแสกแบบยุค เก้าสิบ ของเขา
อ่า
โอเค ดูความเป็นมิตรของเขา คิดถึงตอนที่เขาไปเดินจับมือคุณ จินตนาการว่าเขาจะมานั่งอยู่ในบ้านคุณกินข้าวกับคุณ
อ่า
เออ คุณอาจจะได้เป็นคนส่งตัวเขาเข้าหอหรือเปล่าไม่รู้ คิดไปยาวๆอย่างนั้นเลย แล้วชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ ดับไฟ
ดับไฟ
ย อะไรยังไงฮะ เฮ้ย ตึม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 อ่าโอเคอ่า perfect score ไม่มีบ้านไหนดับไฟคุณเลยถูกใจแม่ มันทำให้คุณรู้สึกยังไงฮะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็เดี๋ยวไปศึกษาผมกันต่อ
เออ
เอาละต้อนรับบ้านใหม่มากับน้องขิมกับแม่แขอ่ะถามแม่แขเลยแม่ทำไมคนนี้แม่แขเปิดไฟครับไม่ดับไฟ
อยากให้โอกาสเขาก่อนค่ะขอดูรายละเอียดก่อน
อ่า
จริงๆแล้วแม่สงสัยสายเขียวคืออะไรคะ
อ๋อ
แม่สงสัยเลยเปิดไฟ
ทำไมแม่อยากได้สักคำอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเปิดไว้ก่อนอยากคุณแม่อยากให้โอกาสเขาก่อนค่ะ
ค่ะเออแม่เตรียมไฟแช็ก
ยาวๆนะฮะแม่นาล่ะครับคนนี้น่าสนใจยังไงครับ
เมื่อกี้จับมือว่าที่ลูกเขย
ฮะ
มือเย็นเจี๊ยบเลยสงสัย
มือเราหรือมือเขา
มือว่าที่ลูกเขย
อ๋อมือเขาเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย
โอเคก็เลยรู้สึกเมตตาเอ็นดูอยากให้ความอบอุ่นแก่เขา
ใช่
เยี่ยมไปเลยฮะโอเคเราลองไปดูทางโพเดียมหลังบ้างอ่าแม่ดาวครับ คุณเปิดไฟไว้นะครับ
เปิดไฟไว้ก่อนเดี๋ยวต้องดูก่อนจะเพิ่งตัดสินใจ
ครับ
อ่าต้องดูรอบหน้าก่อน
ครับยังไงฮะ
เขาก็ดูแล้วเขาก็เป็นคนใช้ได้
อ๋อโอเคใช้ได้นะฮะมีอะไรที่เราชอบเป็นพิเศษไหม
อ๋อก็ดูแล้วเขาเป็นคนขี้เล่นนะ
อ๋อ
แม่หอมแก้มนะ
ขี้เล่นนะคนนี้เขาดูขี้เล่นนะโอเคสะดุ้งหันมาสะดุ้งบ้านนี้เราเปิดไฟไว้นะเราชอบอะไรเป็นพิเศษ
เขาจับมือเราแล้วเขามือเย็นแต่สายตาเนี่ยส่งว่าอย่าเพิ่งปิดนะครับแม่มันอ้อนวอนชีวิตไว้ก่อน
อ๋อคือคือปกติหนุ่มโสดมาเนี่ยคือทักทายแต่ว่าแม่โอรู้สึกได้ว่าไอ้ตัวนี้ร้องขอชีวิต
อ่าเมตตาหน่อย
เราเปิดไฟไว้เหมือนกันนะ
เขาแม่ว่าเขามีมารยาทดี
เขามีมารยาท
ใช่เพราะ
ชมเขาเหมือนจะด่ากูยังไงเขาดูมีมารยาทแล้วพิธีกรน่ะ
หล่อชอบ
ไม่จริงใจ
ปลอมอ่ะ
อะยังไงคนนี้เขาดูมีมารยาทดี
แม่ถามเขาแล้วเขาตอบด้วยเขาจับมือแม่ด้วย
เราถามว่า
ถามว่าทำไมมือเย็นตื่นเต้นครับ
อ๋อโอเค
ใช่
อ่ะสมมติว่าในมือเย็นสมมติว่าจับอ่ะถามว่าทำไมมือเย็น
ทำไมมือเย็น
อ่ะมันไปเย็นเป็นมือคุณเหรอครับ
ไม่มีมารยาท
ไม่ได้หาอยากให้ยิ้มยิ้มไม่ได้ไม่มีอยากให้ยิ้มยิ้ม
ไม่มีมารยาท
อุ้ยเจ๊สวัสดีเจ๊เปิดไฟอ่ะ
เปิดไฟไว้แต่มือเขาเย็นจริงนะ
จริงเหรอ
จริงมือเขาเย็นเจี๊ยบ
ไอ้มือเย็นของหนุ่มโสดทำไมดูเป็นประเด็นน่ะมันเย็นขนาด
นั้นอย่างอื่นด้วย
คุณ
อย่างอื่นด้วยว่าเย็นเปล่า
คุณฮะเจอกันก็จับไม้จับมือคุณก็ยังไงเออสวัสดีเนี่ย สวัสดีพ่อหนุ่ม
เข่าอ่อนเลย
จับมือ ก็จะไปจับอย่างอื่นทำไมบ้าบอก อย่างน้อยๆเท่าที่ผมฟังมาคุณผู้ชม สิบหกบ้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ให้การตรงกันนะว่าเออก็ดูกิริยามารยาทไอ้หนุ่มคนนี้ก็ไม่เลว
อืม
แต่งเนื้อแต่งตัวดีนะแต่มือมันเย็นเป็นผีแล้วเกิน
เขาอาจจะดูว่าคนนี้ประหม่าไม่ใช่เสือผู้หญิง
อ๋อ
อ่า และรูปพรรณสันฐานของเขาเนี่ยก็คือว่าแต่งตัวดีมีมารยาท
ฮะ นี่คุณมาจากที่ไหนครับเนี่ย
นี่ก็เริ่มจะชินๆกับแม่ๆค่ะแล้ว
<laughs>
อันตรายอะ
เอาล่ะ เราไม่รู้จักอะไรกับเขามากไปกว่าเขาเป็นผู้ชายมือเย็นคนหนึ่ง
อยากจะรู้ว่าสายเขียวคืออะไร
เออแล้วไอ้พิธีกรชายเนี่ยมันก็บอกไว้ว่าเนี่ยสายเขียวฉันก็อยากจะรู้
เออ ใช่ฉันนี่คิดไม่ดีแล้วนะเขียวม่วงแล้วตอนเนี้ยเออ
เออแม่แม่ก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเพราะนั้นทำความรู้จักผู้ชายคนนี้และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ